ใครทำกระถางต้นไม้นะ อ่า เป็นไงบ้าง หลังจากที่เราทำกระถางต้นไม้แล้ว อ่า เราคิดว่าเราจะนำกระถางต้นไม้นี้ไปเพิ่มมูลค่าได้ยังไง อ่า หลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราจะไปเพิ่มมูลค่าได้ยังไงคะลูก อ่ะ ไม่ตอบได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก อ่า เราคิดว่าเราจะไปเพิ่มมูลค่ามันได้ยังไงคะ
เอาไปขายค่ะ
เอาไปขาย อ่า มีใครนอกจากเอาไปขายบ้าง มีอีกไหมที่แตกต่างจากเพื่อน
สร้าง story ให้มันค่ะตอนเอาไปขาย
เช่นยังไงคะ สร้างสตอรี่ให้มัน
แบบว่าแบบว่าชานอ้อยแบบนี้เป็นเกรดพรีเมียมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าชานอ้อยเกรดพรีเมียม
แบบ ค่ะแล้วก็แบบอัปเกรดแบบว่าตั้งใจทำจริงๆแบบว่าเป็นนักศึกษานักเรียนที่แบบว่ามาทำโครงงานแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนี้ไปขายจริงๆค่ะทำกระถางไปขาย
อืม ทำกระถางไปขาย ค่ะ อ่า มีนอกจากจากนี้ไหม
ก็อย่างที่เพื่อนพูดมาใช่ไหมคะว่าโปรเจกต์นี้ก็คือแบบทำกระถางขึ้นมาเพื่อขายแล้วเราก็ จุดประสงค์ที่จะขายเพื่ออะไร เช่นแบบเราได้รายได้มาบริจาคให้กับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กหรืออะไรอย่างนี้ หรือเป็นแบบทุนการศึกษาของเด็กด้อยโอกาสเพื่อ story ของมันแล้วก็ เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งที่จะดึงดูดความสนใจของลูกค้าค่ะ
ค่ะ เลิศ
นำนำไปต่อยอดพัฒนาให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ แล้วก็ใช้วัสดุใช้ออกแบบก็คือเขียนสูตรออกมาว่าสูตรนี้ดีที่สุด แล้วก็นำไปลงหนังสือเกี่ยวกับการต่อยอดว่าสามารถทำสูตรนี้แล้วมันแข็งได้จริง ๆ ครับ ว่าแบบมันสมบูรณ์จริง ๆ แล้วก็เอาไปขายต่อเป็นหนังสือแบบหนังสือเกี่ยวกับการทำกระถางครับ
เออ
ทำเป็นติดแบรนด์ตัวเองครับ เพราะว่าผมก็มีชื่อเสียงในวงการอยู่